สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเอ๋ ปารีณาทุกข์ใจพ่อทวีขับรถชนแล้วหนีอีกแล้วห้ามก็ไม่ฟังกลายเป็นประเด็นอีกครั้งเมื่อล่าสุดมีรายงานว่านายทวีไกรคุปต์พ่อของนางสาวปารีณาไกรคุปต์หรือเอ๋อดีตสสราชบุรีขับรถเก๋งยี่ห้อนิสสันเทียน่าสีขาวไปเบียดกับรถกระบะของชาวบ้านแล้วหนีซึ่งทางคู่กรณีก็ไม่ยอมจึงมีการขับรถไล่ตามและสุดท้ายเรื่องต้องไปจบที่โรงพักแต่นายทวีก็ไม่ยอมรับว่าตัวเองเป็นฝ่ายผิดซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้สอบสวนเพื่อดำเนินคดีต่อไปเกี่ยวกับเรื่องนี้ล่าสุดเอ๋ ปารีณาก็ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กระบุว่าอยากจะเรียนถามนักกฎหมายเก่งๆว่าถ้ากรณีนี้จะทำอย่างไรให้คุณพ่อเลิกขับรถได้บ้างในเมื่อรถยนต์ไม่ใช่ของเราและคุณพ่อไม่ยินยอมไม่ฟังคนในครอบครัวไม่ฟังใครเลยทุกข์ใจค่ะข่าวนี้ขายได้แต่ต้องขอบคุณสื่อที่วันนี้ไม่บูลลี่คุณพ่อทวีเพราะคนที่มีพ่ออายุมากจะเข้าใจปารีณาท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ